สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับวันนี้แดดจ้าเลยครับโอ้ดีมากๆดู <coughs> กรมอุตุเขาบอกว่าโคราชช่วง สิบเอ็ดโมงคือช่วงเวลาเนี้ยจะมีฝนราว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไปมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ด้านหน้าท่านก็คือดินปลูกนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม นะครับ โอ้ครั้งนี้รู้สึกว่าจะมีมะพร้าวสับเยอะเป็นพิเศษเลย <laughs> ความจริงก็มีสูตรมาตรฐานอยู่นะครับแต่บางครั้งมันก็เผลอๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มียิ่งมากยิ่งดีเนาะ อาจจะได้กำไรน้อยหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกขอให้พืชท่านงามเราก็ดีใจแล้ว ส่วนผสมที่ผมใช้ครับก็จะมีดินนะดินทั่วๆไปนี่แหละ มะพร้าวสับเปลือกมะพร้าวสับ มูลวัวนมนะที่สำคัญก็คือ กากเดนมูลไส้เดือนเห็นไหมครับเนี่ยหลังจากที่เราคลุกกันแล้ว อุปกรณ์คือจอบนะครับนี่เครื่องมือผมคือจอบนะเราไม่ใช้เครื่อง พอเครื่องปุ๊บเดี๋ยวมันจะบดไส้เดือนตาย นะหลังจากที่เราคลุกนะครับ เรียบร้อยแล้วใช้จอบโกยกลับไปกลับมาแล้วก็ฉีดน้ำ นะฉีดน้ำไว้หมักไว้ อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็จะกระจายนะครับเพื่อให้น้ำมันออกให้เหลือน้ำน้อยที่สุดนะ จะแจกอย่างนี้ไม่ได้หรอกหนักเกินนะ ก็ ให้น้ำเหลือน้อยๆนะครับให้พอชื้นๆพอไส้เดือนไม่ตาย ถ้าไม่มีน้ำเลยไส้เดือนก็จะตาย นะ ถ้าเห็นอย่างนี้เหมือนไม่มีไส้เดือนนะครับเนี่ยนะแต่แต่เมื่อไหร่เราบรรจุถุงปุ๊บนะ ผมจะบรรจุถุงละสี่กิโลนะกิโลละห้าบาท หลายท่านป๊าดมาแพงเดี๋ยวท่าน ไม่แพงหรอกครับนะท่านไปใช้แล้วท่านจะบอกโอ้มันเหมือนได้เปล่าเลย ต้นไม้ต้นอย่างท่านจะงามพรึบขึ้นมานะไม่เชื่อท่านลองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้านะครับยินดีส่งนะครับท่านยินดีส่ง แต่ก็ไม่พอขายหรอกครับอย่างแค่นี้นะ อันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณสักสองร้อยกิโล ขายวันศุกร์นี้ก็หมดแล้วนะท่านใดสนใจก็สั่งจองนะครับจะได้ล็อกสเปคไว้ให้ กี่ถุงกี่ถุง ผมก็จะใส่ถุงเล็กนะครับถุงละสี่กิโล ถุงละยี่สิบบาทจากนั้นก็จะใส่ถุงปุ๋ย ถุงละห้าเออถุงละห้าถุงเล็กนะก็จะเป็นยี่สิบโล นะก็หนึ่งร้อยพอดีนะครับ สนใจโทรนะครับหมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ดินปลูกไส้เดือนบุญรักฟาร์มปลูกอะไรก็งามสวัสดีครับ